ละครสั้นเรื่อง โมเดลซ้อมเต้น เพลงแม่มด ไปรับชมกันเลย ลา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  เอ๊ะวันนี้วันเสาร์นี่ ว่าแต่ เราต้องไปซ้อมเต้นนี่ ไปซ้อมเต้นดีกว่า เพราะว่า วันนี้ต้องไปซ้อมเต้น แล้วคุณครูให้เต้น อาทิตย์ที่แล้วคุณครูบอกว่าให้เต้นเพลงแม่มด วันนี้เลยใส่ชุดนี้มันเลย ไม่มีหมวกแม่มดอันนี้ ไปซื้อกันนะ ซื้อเรียบร้อย สวัสดีค่ะคุณครู อิ๋ว ครูชื่อมีมี่ อะสวัสดีค่ะครูมีมี่ แหมแต่งตัวมาแบบนี้จะถนัดเต้นเหรอจ๊ะ ถนัดสิคะ มาเริ่มเลยจ้ะ พร้อมนะ เดี๋ยวครูจะเต้นให้ดูก่อนนะ แม่มด เจ้าเป็นอะไรนะ ให้ฉันได้คิดเห็นเธอ ทุกๆนาที แม่มดน้อย ฉันจะเป็นพ่อมด ไปปรุงยา แค่ฉันได้เห็นเธอ ก็ไม่ต้องคิดสูตรอะไรมากมาย ฉันแค่เพียงต้องคิด คิดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถูกแล้วจ้ะ ให้ฉันเป็นแม่มด แม่มด แม่มด แม่มดน้อย ฉันอยากเป็นจัง อยากผสมน้ำยา เป็นรักให้เธอทาน ขอบคุณค่ะ โอเคอย่างนี้แหละจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวตอนเย็นหนูก็ต้องไปแข่งแล้ว แข่งเพลงแม่มด แต่ไม่ใช่เพลงนี้นะคะคุณครู เอาเหรอ เพลงแม่มดน้อย อ๋อ โอเค อืม ฉันเป็นแม่มด แม่มดน้อย เธอสนใจฉันหรือเปล่า ให้ฉันเป็นแม่มดน้อย แม่มดน้อย แม่มดน้อย ฉันจะเป็นแม่มดน้อย แม่มดแม่มดน้อย ไม่ใช่ท่อนนี้นะคะคุณครู ท่อนนี้แน่เลย แม่มดช่างวิเศษ เป็นแม่มดมันวิเศษอย่างนี้ แม่มดวิเศษได้ไหม ก็ให้ฉันนั้นเป็นแค่แม่มดน้อยคนหนึ่ง ที่เธอไม่สนใจ โอเค วันนี้นะจ๊ะ ก็เรียนจบไปแล้วแต่คุณครูจะให้หนูลองฝึกบิน ฝึกขี่ไม้กวาด ฝึกเหาะ มา อย่างแรก แต่คุณครูมีไม้กวาด ครูสามารถบินได้แต่หนูไม่มี ตอนนี้ยังเป็นเด็กยังใช้บินอยู่ มาเดี๋ยวคุณครูจะสอนว่ามันบินยังไง อย่างแรกให้หนูกดกระให้หนูกระโดดนะ ปึ๊บ แล้วก็พรึบ อย่างนั้นแหละ แล้วก็กระโดดแล้วก็กางแขน หนึ่ง สอง สาม อย่างนั้นแล้วหนูก็บินได้ ถ้าไปข้างหน้าก็เหมือนจะเดินนะแต่แต่แค่เราเดินเหมือนแบบ เหมือนเดินกลางอากาศอะ แล้วมันก็จะแบบ ปื้มบึ้มบึ้ม ขอบคุณนะคะคุณครูหนูไปก่อนนะ ฉันต้องซ้อมก่อน อย่างแรกให้กระโดด แล้วก็พรึบ ฉันจะไปหา ยู เอฟ โอ เพราะว่าเขาได้ข่าวว่ามี ยู เอฟ โอ อยู่แถวนี้ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ ยู เอฟ โอ ของเธอน่ะอยู่ไหน ฉันอยากเจอ ยู เอฟ โอ ไม่ได้อยากเจอ ความว่างเปล่า ตอนนี้ฉันก็เริ่มคล่องละ แต่ไม่ได้คล่องจนแบบปิดตาบินได้นะ ตอนนี้ฉันกำลังหาอยู่ ว่า ยู เอฟ โอ อยู่ไหน ตอนนี้ก็มืดแล้วพ่อกับแม่ฉันกำลังหาฉันอยู่ ไปดูสนามเด็กเล่นตอนกลางคืนดีกว่า ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า ไม่มีคนอยู่เลย สักคนหนึ่งก็ไม่มี ไปโรงเรียนดีกว่า เรานี่ดื้อจริงๆเลย โรงเรียน เสียงอะไรอ่ะน่ากลัว น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจัง เออมันเรียบร้อย
อู้
น่ากลัว ดี น่ากลัวชะมัด ไปสระว่ายน้ำดีกว่า นี่สนามวอลเล่แน่เลย สนามวอลเลย์บอล แล้วนี่สนามอะไรอ่ะ วิ่งอ่ะสนามอะไรอ่ะ
อุ้ย
สนามอะไรอ่ะทุกคน
เห็นเงาตัวเองด้วย
นี่เงาแล้วฉันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย อืม ไม่มีแดดนะ แล้วเงามาจากไหน
พระจันทร์
ภารกิจของวันนี้ คือฉันต้องไปแตะพระจันทร์ให้ได้ พระจันทร์อยู่ไหนนะเอ๊ะนั่นไงพระจันทร์ อู้ อยากจับพระจันทร์มานานแล้ว ได้จับสักที ใกล้จะถึงพระจันทร์แล้ว ถึงพระจันทร์แล้ว ว้าวอยากจับพระจันทร์มาก จับแล้วนะทุกคน โอ้ทุกคนดูบรรยากาศสิ น่ากลัวจัง มาดูแล้วทุกคน มาดูสิฉันยืนอยู่บนพระจันทร์น่ะ ว้าว ว้าวดาวเพียบเลย มีดาวไก่ ดาวเสือดาวแมว อู้เยอะแยะเลยนะ ทุกคนมาถ่ายรูปกัน แคปเรียบร้อย โอ้ตอนนี้เราอยู่ตรงพระจันทร์เลยอะทุกคน เราไปแตะดวงอาทิตย์ก็ได้นะ แต่ไม่เอามันร้อน ไปอยู่เนปจูนกันไหม อุ้ยดาวเนปจูน ไปดาวพฤหัสไหม ดาวศุกร์ก็ดี
หรือจะเป็นดาวเสาร์
หรือจะเป็นดาวเสาร์ก็ได้ ฉันจะไปให้สูงฉันจะไปแตะขอบฟ้า ให้ได้เลย อุ้ยน่ากลัวจังอะ อากาศไม่วางไว้วางใจเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะไปแตะขอบฟ้า ได้สักที เย้ฉันแตะขอบฟ้าได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้า